Mina อีกแล้วเหรอ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
โอ้โหชอบแต่ Mina เลย
ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก3 วินาที
โอ้
กับศัตรูไปด้วยกัน
เดินเดินเดินมาตรงแบบนี้สวยแล้วเพื่อน Mina ใจสลายถ้าไม่วิ่งตายถ้าไม่วิ่งตาย
Beware of the dog! I need to work on that.
Mina ที่ไหนชนะ Allain ได้เดี๋ยวดู
Can you please check my ears to see if there's paint on them?
ช่วงนี้ Mina โหดนะ แล้วก็กำลังดังด้วย มันอัปเดตอะไรก็ไม่รู้ อัปเดตเกราะ เพิ่มเกราะ แล้วก็เพิ่มความแรงมาด้วย เป็นความรู้สึกของเรานะ ไม่รู้นะ เราไม่รู้ มันไม่ง่ายเหมือนที่ก่อนอะ
I modified these blades myself, so I can paint while swinging them. You'll be amazed.
แล้วตอนไหนเขาจะอัปเดต Allain บ้างวะ <laughs> Allain มีแต่อัปเดตให้ลดลงอีกหน่อยแล้ว คนเล่น Allain เยอะมากตอนนี้ เขาจะไม่เล่น Allain แล้วอ่ะ
Want to touch my ears?
อัปเดตให้ลดลง ตลอดเลย
Be gentle, or they might fall off.
โอ้
I slashed my own
รักกันอยู่แล้ว
Come check it out.
อัพเฟอร์ซี
For you.
หนึ่งคิวแล้วนะน้อง อีกคิวนึงก็สองแล้วนะ ไปก็ไปวะ มาถึงจุดนี้แล้ว เอ้ย ไม่เอา ไม่ โอ้ย ดูดเลือด ดาบสีชมพูมาแล้ว ไปไหน ไปด้วย ไปก็ไปวะ ไม่ถอยหรอก เฮ้ย ระเบิดมาไม่มา ระเบิดยังไม่มา
I was going to dress up as a wolf, but Butterfly said the Samoyed fits me better.
เอ้ย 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 ไม่ยอมจะมา ไม่ยอมจะมาเลย อุ้ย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  โอเค รู้เรื่อง เออ ไปด้วยไปไปด้วย ได้ผล พี่ครับ ครับผมมีอะไร
Paint while swinging them.
คอมมันมาได้
You'll be amazed.
สอง สองแล้วเนอะ บีรอนไม่เคยเล่น บีรอนไม่เคยเล่นชิบหาย บีรอนไม่เคยเล่นเอาเลยเปลี่ยนเป็นตัวอะไรบ้าง ตัวอะไร เปลี่ยนเป็นตัวอะไร
You notice the dog head logo?
บีรอนไม่มีต้องเปลี่ยนเป็นตัวอะไร เดี๋ยวเราจะหาตัวให้
My design is practical and appropriate for the theme.
มีแต่ไม่อยากเล่นใช่ไหม เล่นเถอะ ถ้ามีแล้วอ่ะ ฝึกตัวใหม่บ้าง ต้องเปลี่ยนหรอก ถ้ามีแล้วอ่ะ ถ้าเปลี่ยนไปก็ไม่ชนะอยู่ดี
Modified these blades myself, so I can paint while swinging them.
ต้อง ผ่าน หลายตัว
You'll be amazed.
อย่างมีหน้านี้ก็สู้อันแลนยากนะ เออเดี๋ยวเลือกให้
The host prepared a graffiti wall for us to paint on.
ตัวอะไรดีวะ มาแทนบีรอนตัวอะไรดีวะ อยากเอาตัวอะไรคำมันมา
I was going to dress up as a wolf, but Butterfly said the Samoyed fits me better.
แต่ตัวคล้ายๆกับบีรอนนะ
It does? Thank you.
อู้เอลันดอร์ตายหาแล้วเราสู้เอลันดอร์ไม่ได้
Sure, but please be gentle,
แพ้ ทางเยอะเลยเอลันดอร์ ตัวคล้ายๆกับเบรอนน่ะ ตัวอะไรอ่ะตัวคล้ายๆกัน
Watch out for the paint! This will stain.
ตัวแบบตีเหมือนกันอ่ะ อีกคิวหนึ่งก็ชนะแล้ว
A signature just for you!
สวย อุ้ย จบแล้วเพื่อน ยอมเลย ยังไงก็ไม่ชนะอยู่ดี น้องแค่เล่นไม่เป็นก็ให้ไปแล้ว